ต่อไปนี้ที่ตรงไหนมีความสุข
เมื่อวานเล่นฝั่งนู้นไปแล้วนะพี่น้อง
กูก็จะเอาตัวเองไปยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
นี้ก็ซัดฝั่งนี้ไปเต็มๆเลย เมื่อเช้าละ
จะยืนคนเดียวก็ช่างแม่ง
คลิปให้ดูแล้ว
กูก็แค่อยากได้ความสบายใจ
<laughs> น้ำ
ก็ไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อน
ของหมด คลิปให้ดูไปแล้ว
กูอยากมีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ก็
กูทุกข์มามากพอแล้ว
หมดเลย เอาใจหน่อยเหนื่อยสะบัดพี่น้องเนาะ ทำได้ก็ทำได้เพราะทุนเหนื่อยจัด ทุนมันน้อย แต่อันนี้เขายังชั่วหน่อยเพราะ ใช้ปล่อยน้ำใส่เลยนะพี่น้องเนี่ยปล่อยน้ำใส่เลย ไผ่กิมซุงนี่ไผ่กิมซุง เจาะรูท่อออกมาแบบเนี้ย เจาะรูออกมา ท่อออกมาแบบนี้ ทำแบบนี้ไปตลอดล่ะเพราะว่า เราไม่มีทุน เราก็ต้องทำแบบประหยัดทุนต้นทุน ประหยัดต้นทุน ปล่อยน้ำมาตามท่อเมน2 นิ้วแบบนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็เจาะรูไปหา <laughs> ไอ้นี่เลยผักละ เจาะรูใส่มันเลยอย่างเงี้ย เจาะรูใส่เพราะว่า ง่ายต่อการปฏิบัตินะพี่น้องไม่ต้องวุ่นวายชีวิต <coughs> เมน2 นิ้วก็ปล่อยทิ้งแบบนี้เลยนะพี่น้อง น้ำก็จะไหลมาประมาณนี้ ไหลไปตามร่องมันเนี่ย <coughs> เราก็ ขุดร่องเอาไว้ ขุดร่องไว้ น้ำก็จะไหลตามราง แบบนี้เลยไหลมาตามราง ไปตามรางที่เราเซาะไว้นะพี่น้องเราก็จะได้ ไม่ต้องไปเดินอะไรเลยนะเดินท่อ เดินสปริงเกอร์เงี้ยท่วมเลยนะพี่น้องเนี่ยท่วมกอลวกใหม่ไอ้นี่เขาเรียกกอลวกใหม่ปลูกใหม่ ไม้ลวกหวานปลูกใหม่ ก็ต้องเดินน้ำให้มัน เพราะว่าเราต้องการให้มันมีกอเรื่องของเรื่องน่ะ มีกอถ้ามันไม่มีกอแล้ว พอน้ำมันท่วมเนี่ยมันตายพี่น้องช่วงนี้น้ำท่วมไหม น้ำท่วมนานปุ๊บ มันไม่มีกอมันตายพี่น้อง แต่ถ้ามันมีลำแล้วอย่างเงี้ย น้ำท่วมไม่เป็นไรเนี่ยไม่เป็นไร มีลำแล้วน้ำท่วมไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มีลำแบบนั้นอ่ะ ตายพี่น้องมัน เหมือนหายใจไม่ได้ มันเขาเรียกอะไร ไม่มีที่ปรุงอาหารน้ำท่วมมันตายเนี่ยพี่น้อง ปล่อยน้ำตามรางอย่างนี้เลย ไหลไปอย่างนี้นองไม่รู้ละสุดไปนู่นแล้วนะพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้เลย ช่วงเนี้ย ผมทำหญ้าก่อนนะพี่น้อง ผมทำหญ้าก่อน ผมฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน มันตายแล้วเน่าเน่าแล้วก็ โป่งขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ผมไม่ได้ฉีดผมเว้นไว้ พี่น้องจะเห็นมันตายทีนี้มันแห้ง มันแห้งในหน้าแล้งเลยอ่ะแต่นี้มันไม่ขึ้นใหม่ด้วยพี่น้องไหม ไม่ขึ้นใหม่แต่ก็ยังดีนะที่ได้มันคุมเอาไว้คุมพื้นดิน แต่อันนี้ ดีกว่าอีกนิดนึงตรงว่ามันตายแล้วมันฟื้นขึ้นมา เพราะมันฟื้นขึ้นมามันก็จะ ทำให้แผ่นดินแถวนี้เย็น แผ่นดินแถวนี้เย็นไม่ร้อนมาก นี่คือวิธีการทำนะ2 ปีละประสบการณ์มันสอน พี่น้องเอ้ย